สุดยอดเหมือนกันค่ะ
แต่จริงๆเพลงนี้เนี่ยความหมายมันอาจจะดูรุนแรงแต่ว่าในการประกวดนางงามเนี่ย
รุนแรงค่ะ ใช่ค่ะ
การแข่งขันก็คือการแข่งขันแต่ว่ามิตรภาพก็ยังคงอยู่
ใช่ ยังสำคัญอยู่นะคะไม่ว่า
ใช่
ตอนแข่งขันเนี่ยเราจะฟันกันขนาดไหนแต่สุดท้ายพอจบมาแล้วนะคะ
มันฟันดูยังไงก็ไม่รู้การแข่งขันเราจะฟันกันขนาดไหน
เราก็คือ ฟาดฟันไงคะฟาดฟัน
จริงๆถ้าพี่ไม่รักหนูจริงๆพี่ไม่ร้องเพลงนี้เพราะว่าลิ้นปี่พี่แทบจะหลุดเลยบอกตรงว่าสูงมากๆแต่เป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่พี่เห็นเราร้องครั้งแรกแล้วก็ชอบเหมือนกัน
พี่ฟ้าบอกปอดจะพัง <laughs> นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่มีของจะให้สแน็คด้วยละกันเนาะเป็นการให้กำลังใจแล้วก็ขอแสดงความยินดีแบบว่าอย่างเป็นทางการที่น้องมีเสดิร์ดว่ะ
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
น้องมีคอนเสิร์ตนะคะเป็นของตัวเอง
โอ้โห
รู้ว่าชอบดอกไม้สีม่วงนะคะก็วันนี้ก็เลยเตรียมช่อดอกไม้มาให้
ขอบคุณพี่ฟ้ามากๆแหมพี่ฟ้าเตรียมมาซะใหญ่ของตัวเองที่กำลังจะเอาออกมา ยืมของพี่ฟ้ามอบกลับคืนไปก่อนได้ไหมคะ
แต่จะหนักหน่อยนะถือไหวไหม
ได้เลยค่ะ ไม่หนักใช่ไหมคะ
ถือไหวไหม ขอทีมงานมาช่วยรับหน่อยละกันนะคะ
ไม่หนักเท่าไหร่ค่ะ โอเค อันนี้มันหนักไปนิดนึงนะคะ ต้องขอบคุณพี่ฟ้ามากๆสำหรับช่อดอกไม้
ยินดีมากๆ ไม่ได้เป็นพวงมาลัยพี่ก็โอเค
โอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็นการขอบคุณพี่ฟ้าเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ที่ให้เกียรติ ทำไมเวลาเราขึ้นเวที
เราก็ยังไหวนะ
ด้วยกันสองคนมันแบบลิ้นรัวตลอดเลย ไม่รู้ทำไม ก็ถือว่าเป็นการขอบคุณพี่ฟ้านะคะ ที่ให้เกียรตินะคะ
ค่ะ
มาเป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตของหนูนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้บอสบอกว่าโหเดือนนี้พี่ฟ้างานเต็มเลย
ใช
ขอบคุณที่เสี่ยสละมา แบบว่าเป็นเกรซวันนี้มัน เป็นเกรซ วันนี้มันเป็นแบบว่าอีกหนึ่งความภูมิใจแล้วก็เป็นอีกหนึ่งความแบบดีใจของหนูมากๆ ต้องขอบคุณพี่ฟ้ามากๆเลยนะคะ
ยินดีมากๆค่ะยินดีมากๆเลยนะคะก็ จริงๆเนี่ยคอนเสิร์ตของเรานะเดี๋ยวขอทีมงานรับดอกไม้หน่อยละกันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับดอกไม้
ค่ะ
คอนเสิร์ตของเรานะคะอย่างที่บอกว่าเบื้องหลังจริงๆก็คือบอสณวัฒน์แต่ว่าจริงๆไม่ใช่แค่คอนเสิร์ตนี้คอนเสิร์ตเดียวก่อนหน้านี้เรามีไปทัวร์กันมากมาย
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ เยอะแยะเลย
มาถึงได้จุดเริ่มต้นของเจ้าจิ๋วขึ้นมาจริงๆมีเราสองคนน่าจะไม่พอ
ใช่ค่ะ ไม่พอจริงๆมันยังขาดอีกคนนึง
ยังขาดอีกคนหนึ่ง
งั้นเราเชิญออกมาเลยดีไหมคะ
นั่นก็คือบอสณวัฒน์นั่นเอง
โอ้ แม่
เห็นนะ
ช็อต เราก็ช็อตก่อน
จังหวะหยิบโทรศัพท์เมื่อกี้นี้
จังหวะแบบสาววายกำลังสมองจะไหลแต่ต้องโกยคืน
กำลังไหลแล้ว
อย่างนี้ เอาเข้าไปก่อน
ขาดคนนี้ไปไม่ได้เช่นเดียวกันแต่จะมาช่วงไหนเดี๋ยวให้ลุ้นยังมีเพลงอีกหนึ่งเพลงที่พี่อยากจะร้องกับสแน็คด้วยในค่ำคืนนี้
ใช่ค่ะ ลุ้น อีกหนึ่งเพลงค่ะ ได้เลย
นะคะ ยังไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนแล้วก็เป็นเพลงที่ยากมากๆเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเพลงนี้นะคะจริงๆไม่ได้เป็นเพลงที่
ค่ะ
ช้าแต่อย่างใดนะสามารถลุกขึ้นมา
ลุกได้
กระโดดโลดเต้นนะโบกไม้โบกมือกับพวกเราได้เป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าแล้วก็สแน็คด้วยนะคะอ่ะมา